สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับหญิงอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ หญิงจะมาพร้อมกับเครื่องคู่ใจนั่นก็ เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ เป็นเครื่อง GS Spa หรือเครื่อง Galvanic Spa นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้มาในรูปแบบแปลกนิดนึง ซึ่งมากับหัวนี้นะคะ เห็นไหมหัวนี้นะคะใช้ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ใช้ในเรื่องของการลดไขมัน ลดสัดส่วนนะคะ แล้วก็ลดเซลลูไลท์ แต่วันนี้หญิงจะมาสาธิต แล้วก็เพิ่มเทคนิคในการลดแก้ม ลดเหนียงนะคะ แล้วก็สร้างหน้า V-shape กัน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นรูปหญิงบางรูปแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้หญิงจะเป็นมีรูป before ซึ่งน่ากลัวมากหน้าใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีแก้มนะคะ แล้วก็มีเหนียงเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหญิงจะมาสอนวิธีการใช้ตัวเครื่องนี้นะคะ พร้อมกับควบคู่กับตัวเจลหลอดสีฟ้าแบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ ก็คือเป็นตัวลดเขาเรียกไงเจล body shaping gel นะคะ ซึ่งตัว shaping gel ตัวนี้ไม่ใช่แค่ลดในเรื่องของ body อย่างเดียวนะคะ แต่สามารถที่จะใช้ลดแก้ม แล้วก็ลดคางลดเหนียงได้ด้วยนะคะ มาเริ่มวิธีการใช้เลยดีกว่าเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาคลีนหน้ากันก่อนเนาะ วันนี้หญิงไม่ได้แต่งหน้าจัดนะคะ วันนี้หญิงไม่ได้ทาแป้งพับเลย แค่แต่งคิ้วกับตาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็ดง่าย นะคะ โอเค ลองดู นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทาตัวเจล ไปที่แก้มได้เลย แบบนี้ ไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะคะ ทาประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ สเปรย์ตัวนี้นะคะที่หญิงใช้นะคะ จะเป็นสเปรย์ Moisturizer Mist นะคะ แล้วก็กดไปที่ option เบอร์ 4 แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 5 นาที 5 นาทีนี้เราใช้ทั้งหน้าเลยนะคะ ใช้แก้ม2ข้าง แล้วก็ใช้ตรงบริเวณเหนียงด้วย มาเริ่มวิธีการใช้เลยค่ะ กดแล้ว เริ่มที่คางแบบนี้ พอมาเจอกับตัวผิวหน้าค่ะ เครื่องมันจะดังติ๊ดพอดี แล้วเวลาเราทำนะคะ อย่าให้เครื่องหลุดออกจากหน้านะ ก็ดันขึ้นแบบนี้ค่ะ ดันแก้มขึ้น เป็นการลด ไขมันนะคะ ลดการสะสมของไขมัน แบบนี้เนาะ หลายๆคนถามว่าหญิงใช้มานานหรือยังนะคะ หญิงใช้มาประมาณ 5 ปีละ ตัวเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่ด้วยเนาะ แล้วหญิงก็ใช้ ควบคู่กับทางคุณแฟนนะคะ ทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ใช้เครื่องนี้เหมือนกัน บอกเครื่องนี้ใช้คุ้มนะคะ เพราะว่ามันมีมาทั้งหมดเนี่ย 4 หัว ใช้ได้หลาย option มากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ง ได้รู้มาตอนแบบช่วงปีหลังๆว่าอุ๊ยมันสามารถที่ใช้ลดแก้มได้นะคะ ก็มาลองใช้ แล้วมันก็เห็นผลจริงๆแบบเราก็ไม่คิดว่าแบบว่าสปาเครื่องเล็กแค่นี้มันสามารถที่จะใช้แล้วมันเห็นผลได้ขนาดนี้นะคะ ชอบมาก ก็ใช้ไปเรื่อยๆ แบบนี้ ดันขึ้นประมาณ 5-10 รอบอะค่ะ แล้วก็ดัน ไปหยุดตรงที่บริเวณขมับประมาณมันช่วงบน กระดูกตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงบริเวณนี้มันจะมีส่วนของต่อมน้ำเหลืองอยู่ ให้มันเดรนออกนะคะ ขึ้นหนักนิดนึง ลงเบา ขึ้นหนักนิดนึง ลงเบา อย่างเงี้ยนะคะ ตลอด หน้าแดงปกตินะคะ ไม่ได้เกิดอาการแพ้อะไรนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คางนะคะ วิธีการทำคางนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ก็เริ่มจากการที่เราเริ่มไถขึ้นแบบนี้นะคะ ไถขึ้นแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บผมก่อน แบบนี้เนาะ ง่ายมากนะคะ ไถขึ้นไถลง ไถขึ้นหนักนิดนึง ลงเบานิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ดันไปไว้ตรงบริเวณหลังหู นะคะ ดันไปบนบริเวณหลังหูแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ใช้ง่ายมากๆนะคะ ที่หญิงชอบเครื่องนี้ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย สามารถที่จะทำเองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาแค่ 5 นาทีนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ ทำได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ย มาจากธรรมชาติ 100% นะคะ แล้วก็เกิดผ่านการวิจัยนะคะ จากนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต้านความแก่ชรา แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณของผู้หญิงนะคะ แล้วก็ ผิวผู้ชายก็ใช้ได้นะ ผิวพรรณของทาง sensitive skin หรือว่าในเรื่องของต่างๆทุกอย่างนะคะ คือเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าไง มีการ ทำ study นานมากนะคะ กว่าที่จะออกสินค้าแต่ละตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆตัวนะคะ มีสิทธิบัตรจดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการตรวจสอบจากทางอย.ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ผ่านพวกแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผ่านเกี่ยวกับFDA นะคะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยทุกๆตัวแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกท่านสาวๆทุกคนนะคะ ลองใช้กันดูเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะฝากตัว GS Spa ไว้กับอีกหัวนึงนะคะ หัวนี้นะคะ พร้อมกับตัวเจลตัวนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านลองใช้ดู สังเกตได้เลยเห็นไหม เห็นไหม ชัดมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงจะขออนุญาตไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการน้อยหน้ากันนะคะ เพราะตอนนี้เริ่มน้อยหน้ากันนิดนึงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ